ความปรารถนาของนักดื่มทุกคน ย่อมอยากมีโอกาสสักครั้ง ที่จะได้ดื่มด่ำกับรสชาติ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีค่าและหายาก เพราะนอกจากจะได้ลิ้มชิมรสที่นุ่มนวลชวนฝันแล้ว มันยังให้ความรู้สึกหรูหรา หาสิ่งใดเทียบได้ยากอีกด้วย วันนี้ AL Society จะพาทุกคนไปดู 10 ประเภทของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เป็นท็อป 10 ที่แพงที่สุดในโลก จะมีราคาเท่าไหร่บ้างนั้น ไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่อันดับที่ 10 Nun Island Galway Distillery เป็นวิสกี้ของชาวไอริชที่ถึงแม้ว่าณตอนนี้โรงงานจะได้ปิดตัวลงไปแล้ว แต่วิสกี้ขวดนี้ยังคงเป็นที่ต้องการของเหล่านักดื่มเหล่าไฮโซทั้งหลาย ก็ด้วยรสชาติอันนุ่มนวลอันเลื่องลือนาม ต้องบอกเลยว่าในตอนนี้เหล้าทั้งหมดทุกขวดที่ยังคงหลงเหลืออยู่บนโลก ในนาม Nun Island Galway Distillery ต่างก็มีเจ้าของแล้ว หากอยากลองลิ้มสักครั้ง ก็คงต้องลงเงินลงแรงกันสักหน่อยแล้วล่ะค่ะ ราคาเนี่ยก็อยู่ที่ราวๆ 200,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 6,100,000 บาทค่ะ อันดับที่ 9 The Dalmore 62 เป็นวิสกี้ที่มีอายุยาวนานถึง 62 ปี และเคยเป็นวิสกี้ที่ได้รับการประมูลสูงสุดมาแล้วในปี 2002 ค่ะ ราคาเนี่ยก็อยู่ที่ 215,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 7 ล้านบาทค่ะ อันดับที่ 8 Armand de Brignac Midas เจ้าแชมเปญขวดนี้ถูกผลิตขึ้นจากแรปเปอร์ชื่อดังนะคะ และต้องถือเป็นแชมเปญที่แพงที่สุดในโลก โดยแชมเปญ Armand de Brignac Midas มีอายุราว 30 ปีค่ะ โดยส่วนผสมสำคัญในแอลกอฮอล์สุดหรูขวดนี้นั้น มาจากองุ่นที่สามารถให้รสชาติอันเลิศรสแบบที่ไม่มีส่วนผสมใดทำได้เสมอเหมือน ราคาก็อยู่ที่ขวดละ 265,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 8 ล้านบาทค่ะ อันดับที่ 7 1945 Romanee-Conti Wine ไวน์ราคาแพงที่เป็นราชาแห่งไวน์ มันจะต้องเป็นหนึ่งใน rare item ของนักสะสมไวน์ขณะที่ต้องขวนขวายมาเป็นเจ้าของให้จงได้ เพราะไวน์ซีรีส์นี้ถูกผลิตขึ้นมาเพียง 600 ขวด ในปี 1945 ถือว่าเป็นล็อตผลิตที่สำคัญเลยนะคะ เพราะหลังจากนั้นมา พวกเขาก็จะผลิตอย่างอื่นขึ้นมาแทนแล้วล่ะค่ะ ราคาก็อยู่ที่ 558,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 17 ล้านบาทเลยนะคะ อันดับที่ 6 Macallan 64 Year Old In Lalique เป็นวิสกี้ที่มีราคาแพงอีกขวด ต้องบอกว่าเป็นราคาที่แพงทุบสถิติไปเลยสำหรับวิสกี้ขวดนี้ โดย Macallan ได้ผลิตวิสกี้ขวดนี้ที่เป็นแอลกอฮอล์จาก single malt คุณภาพสูง โดยวิสกี้ขวดนี้ถูกผลิตขึ้นเพียง 4 ขวดเท่านั้น และเฉพาะน้ำหนักของขวดก็ปาไป 25 ปอนด์หรือประมาณ 10 กิโลกรัม เป็นขวดที่ทำจากคริสตัลที่ผลิตจากช่างฝีมือมือฉมังเท่านั้นนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 625,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 19 ล้านบาทค่ะ อันดับที่ 5 Diva Vodka ต้องบอกเลยว่าวอดก้าขวดนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะ เพราะมันได้รับการขนานนามว่าเป็นเพชรเม็ดงามแห่งวงการแอลกอฮอล์ด้วยความหรูหราตั้งแต่รสชาติ ไปจนถึงขวดที่ใส่ ที่ถูกผลิตให้ส่วนกลางของขวดประดับประดาไปด้วยแก้วชวาลอฟกี้หลากสี บอกได้เลยว่าคุณจะดื่มด่ำและล่องลอยไปกับมันได้อย่างชิลๆ กับราคาที่แพงจุกอกจริงๆค่ะ ราคาอยู่ที่ 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 32 ล้านบาทเลยล่ะค่ะ อันดับที่ 4 Mendis Coconut Brandy เป็นบรันดีที่มีส่วนผสมของมะพร้าว ซึ่งดูเหมือนจะเป็นวัตถุดิบที่ธรรมดา แต่ถ้าธรรมดามันก็คงจะขายไม่ถึง 1 ล้านเหรียญหรอกจริงไหมล่ะคะ เพราะความไม่ธรรมดา มันอยู่ที่ส่วนผสมที่ทำจากมะพร้าว ซึ่งมาจากธรรมชาติโดยตรง สะอาด เกรดพรีเมียม ส่วนที่นำมาใช้ผลิตนั้นเป็นส่วนของดอกมะพร้าว ที่เมื่อจิบเข้าไปแล้วให้ความรู้สึกที่นุ่มนวลสุดๆ ซึ่งนั่นแปลว่าคุณสามารถดื่มมันแบบ on the rock ได้เลย ไม่บาดคอให้ต้องเจ็บ ยกเว้นราคาสูงลิ่ว ที่บอกเลยว่าบาดใจสุดๆค่ะ ราคาก็อยู่ที่ 1,500,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 33 ล้านบาทค่ะ ฟังแล้วบาดใจเลยใช่ไหมล่ะคะ อันดับที่ 3 Henri IV Dudognon Heritage Cognac Grand Champagne เป็นคอนยักที่แพงสุดติ่งอีกขวด ที่คอเหล้าระดับ high-end ต้องตามหา เพราะด้วยคุณสมบัติที่ไม่เบาเลย คืออายุขัยของคอนยักที่ยาวนานกว่า 100 ปี และตัวขวดถูก coat ไว้ด้วยทองคำ 24K และดีไซน์ขวดที่บอกเลยว่าหรูหราสุดๆค่ะ โดยฝาขวดถูกออกแบบให้เสมือนเป็นมงกุฎที่ให้อารมณ์แห่งความหรูหรายิ่งใหญ่เข้าไปอีก ส่วนด้านหน้าขวดก็ถูกประดับไปด้วยเพชรและเคสแพลตินัม คิดว่าเฉพาะราคาของขวดก็คงปาไปที่หลายล้านบาทแล้ว เมื่อรวมกับคอนยักสุดหรูหราด้วยแล้ว บอกเลยว่ามันคือสุดยอดคอนยักที่อยากให้คุณได้สัมผัสจริงๆค่ะ ราคาก็อยู่ที่ 2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 64 ล้านบาทค่ะ แหม นี่แค่อันดับ 3 นะคะเนี่ย อย่ารอช้าค่ะ เราไปต่อกันที่อันดับที่ 2 กันเลยดีกว่าค่ะ อันดับที่ 2 Billionaire Vodka หาก Henri IV Dudognon Heritage Cognac Grande Champagne คือ king ของคอนยักก็ต้องบอกว่า Billionaire Vodka ก็คือ king ของวอดก้านั่นแหละค่ะ โดยทุกขวดจะใช้สูตรลับของชาวรัสเซียในการผลิต ขวดจะบรรจุวอดก้าขนาด 5 ลิตร และตัวขวดถูกประดับประดาไปด้วยเพชรชวาล็อกกี้กว่า 3,000 เม็ดเลยล่ะค่ะ ราคาอยู่ที่ 3.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 113 ล้านบาทค่ะ ฟังราคาแล้วอย่าเพิ่งหูดับกันนะคะ เราไปดูอันดับที่ 1 ดีกว่าค่ะ ว่าจะมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่ อันดับที่ 1 D Amalfi Limoncello Supreme มาพบกับเหล้าที่แพงที่สุดอย่าง D Amalfi Limoncello Supreme โดยเหล้ารุ่นนี้ถูกผลิตขึ้นมาเพียง 2 ขวดในโลก และสิ่งพิเศษที่ทำให้เป็นขวดที่แพงที่สุด เพราะตัวขวดถูกดีไซน์ด้วยเพชรเม็ดงาม ขนาด 18.5 กะรัต ทั้งยังล้อมไปด้วยเพชรอีก 3 เม็ดที่มีขนาด 13 กะรัต ในตัวเครื่องดื่มนั้นถูกกลั่นจากส่วนผสมที่มาจากเปลือกผิวมะนาว ที่ให้ความรู้สึกสดชื่น และหอมผลไม้ ส่วนตัวน้ำมีความสวยงาม ใสกริ้ง สีทองอร่าม ซึ่งหากได้ริมรสสักครั้ง คงจะสุขอุราไม่น้อยทีเดียวเลยล่ะค่ะ ราคาเนี่ยก็อยู่ที่ 44 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1,344 ล้านบาท โอ้แม่เจ้า ฟังราคาแล้วอยากจะเป็นลมสัก10รอบเลยนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเหล้าที่แพงที่สุดจากทุกมุมโลก มีตั้งแต่แก้วละหลายหมื่น ไปจนถึงขวดละพันกว่าล้านบาทเลยนะคะ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากติดตาม หรือคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ วันนี้ AL Society ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ